นี่คือปลาร้า นี่คือมะม่วง และนี่คือเบิ้ล
เนี่ยมันเอาตัวเนี้ยไปแช่ ใช่มันไอ้ไอ้เนี่ยมันบอกไอ้ปลาน้ำฝนมันมีน้ำฝนเนี่ย แช่น้ำฝนมันเขียว แต่ไอ้ตัวนี้ไม่มาให้เปลี่ยนนะ
มันไม่เผ็ดอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ เบิ้ลอร่อยไหมครับ แดกมะม่วงแก้ม <laughs> เบิ้ล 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 <laughs> ไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
โอ้